สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฮักฐาคนปะคำนะคะ วันนี้เราจะพามาปลูกผักหวานนะคะ เพราะว่าวันนี้น้าพามาปลูกผักหวานไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ที่จริงภาพนี้เราลืมเปิดไมค์ก็เลยต้องมาใช้เสียงพากย์ค่ะ ไปกันจ้า
หยอกหมาพุ่นเอาหมาก็ได้ทายเอาหมานี่
โอ้ยหมาก็อยากหยอกคนเอาหยอกหมาแน่นั่น
คักตัว
มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งอันนี่หน้าเพิ่นปลูกผักหวานหมาก็หยอกก็เด้ฮู้จักฮู้จักกันแล้วหมา
สวัสดีครับ
ฮู้จักนี่
ทั้งบางนาเท่า
นี่นี่นี่
หากแก้วหากแก้วมันยาว
อันนี้เอามาแต่ใส่สั่ง
โบโบสั่งมา
โอ้
น้องไส้นั่นแหละสั่งมา
เขาเอาเม็ดก้า
โอ้ อืม
ก้าใส่ขวดโคก
โอ้ย
อืมเขาเขา
หมามันเหยียบ <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอันนี้
หมา อย่านะ อย่านะ
ปลูกไปได้ไหมเนี่ยนี่ที่นี่วิธีปลูก
อันมันมันห่างเงาเอา
โอ้อันนี้เอาใส่กับต้นแดงต้นหยังไปเลยตินะ
แม่น เอาใส่ยังสี่ไปเลย คันคันมันยังต้นใหญ่แล้วเนาะมันแซมมันเทียคันคันต้นไม่น้อยก็นี่ก็ เอาเอาจังสี่แหละจังสี่
อืม ได้สูตรมาใส่นี่
โอ้เฮาเอาไม้แทงลงบักลึก
คือเอาเอง
คือตัวเองแล้วก็มันก็
มันก็สั่นมันก็สิ
บ่ได้รดน้ำแมันบ่
บ่จะหนาฝนเนาะที่ได้หมดจังไดมันก็เออเออ
ว่าแต่ดินซุ่มก็บ่ตาย
เอาแล้วรอบก้อนที่เฮาปลูกน่ะปลูกแบบนี้บ่
แม่น อันรอบกองอ่ะรอบกอน
หรือว่ามันเป็นต้น
ปลูกต้นไม้มันไม่มีกามังสีกันก็เอาลงพร้อมต้นไม้
โอ
เอาเอาพร้อม้ต้นเบี้ยมันนั่นตั้งแต่เดะ
อืม
นี่อันนี้ก็สิเอาไม้อันนี้ลงแล้วก็
ที่แรก
เอาไม้เสียบแล้วก็แย่หากมันลงไปเลย
ปลูก แต่ว่า อันหากมันยาวๆเด้อ
แม่น
เออหาก
หางยาว
หากมันยาวตัวหากผักหวานมันเป็นพืชที่
หางยาว
โอ้น่ะ
มัก
อืม
อืม
หางยาว
เฮาบ่เอาไม้เสียบไว้ติน่ะ
ก็เอาไว้จังสีมันบ่มีแนวมาหยังละวะ
จักแล้วย้านเฮาลืมว่าบ่เห็น
บ่บ่ต้องเสียบดอกเอาไว้จังซี่เลย
ย้านบ่เห็น
อืม
มันมักแบบที่
แล้วย้านเฮาไปเหยียบแหม
อืม
ผักหวานมันมักแบบที่แหละ
อืม
โอ้หากอันฝอยอันนี้มันก็หลายอยู่ตัวนี้
หลายอยู่นั่นมันสิแตกออกมันมันสิออกห่างก่อน
ต้นแดง เอาปลูกปลูกฟางไว้กับไม้
อันหัวตะกะลังอันนี้หนึ่งแต่ว่าหากเป็นคืบพุ่นเนาะ
อืม อืมมัน
หวาน
หากมันลงเลิก
มันมันซ้ำพ่อมันบ่ตายอยู่น้ำโขกน้ำเขามันบ่ตาย
แม่น แม่นอยู่เพราะว่าหากแก้วมันยาวเนาะ
หาก แม่น
มันยาวมันลงเลิกแล้วก็แล้วก็มันก็มักแบบที่
มันห่างมันออกก่อน
อืม
อันเฮาไปอยู่เทิงโขกเทิงเขาซ้ำพ่อมันบ่ตายหืม
แม่นว่ามีอ่อ มันมักแบบอัน
อืม
กาฝาก
เอามาปลูกหลายปานใดล่ะรอบเนี่ย
อืม โอ้ยบ่แม่นถึงร้อยบ่บุญถึงอยู่ดอกว่ะ
ผักหวาน โอ้รอบนี้น่ะ
อืม
สวนสวนนี่น้อง
ปลูกแซมไปเลย
เรียนจบจากอิหยังก่อน
ราชภัฏพระนครเพิ่นจบการไฟฟ้า
อืมอันนี้มาเบิ่งปลูกผักหวาน
เออมาเมืองปลูกผักหวานฮะ
เก่งอยู่ตัวมีอ่อย ต้องลูกเรียนจบนี่
เออ
บางคนเรียนจบปริญญา
อืม ใส่น่าจะปลูกไปทางใดเนี่ยทางนี้แม่นเบิดติ
ปลูกใต้ต้นหมู่นี่แหละอืม
อืมอันนี้ปลูกกันแล้วเดี๋ยวนี้นี่มาบ่ทันหน้าหน้าปลูกเหลือสองต้นสุดท้าย
นี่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 ปลูกว่างหัน
นี่โอ้นี่นี่นี่
มันก็เอา
ปลูกไว้แล้วก็เอาต้นใบแดง
อืมอืม เอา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 แซมใบน้ำนี่แหละกะว่ามันใหญ่มันก็เป็นเพื่อนตัวนี้ไปเลยมันก็
อืม อาศัยอันนี้เข้าไปเลยติ
เออ อืม
เปิดเนี่ย
ปลูกมื้อนี้นี่
มา มาแล้ว
ร้อยร้อยต้นพุ่นเด้อนี่โอ้ห้อยพย
เออ
มาตัดหญ้าติ
เพิ่นตัดหญ้าว่างหันล่ะปลูกอยู่น้ำกันนี่ล่ะก็เลยตัดหญ้าออก
เออนี่ ก็ดีเลยนี่ตัดหญ้าไว้เขาเทียมมีหมู่มาส้มนี่
อืม
จักหน่อยเห็ดออกนี่ก็พี่น้องมายามเต็มสวนตัว
ก็จังว่า
อีอีหยังนี่นะต้นหยัง เนี่ย
อ่าต้น
ย่างนะ
ต้นบ่
เอาอันนี้ก็ต้นยางติ
ต้นสะแบงตัวละต้นซาดหรือต้นสะแบง
เออเฮาคือบ่เอาต้นสะแบงมาปลูกไว้เนี่ย
นะนี่แหละต้นซาดหรือต้นสะแบงนี่แหละ
ต้นตะแบง
สะแบงมีมีอยู่ใส่ละแม่น
แม่นบ่
แม่นต้นตะแบงนั่น
เอามาปลูกอยู่กะ
อันนี้ต้นสะแบงคือต้นสาด
ต้นตะแบง
ต้นซาดหรือสะแบง
ดอกสะแบงลมแห้ง
ไม่ชาติ
เออเออไม่ซาดมันขนก็นี่เนาะ
พัดมาในตาหมุนติ้ว
แบง
สะแบงอะไร
อืม อันนี้สะแบง มื้อนี้น้ามาเฮ็ดอีหยังแหน่
น่ากะนั่นแหละตัดผักขานั่นแหละเมื่อวานมันบ่ได้มันได้ถึงบ่ได้สองพอถึงสองโลไปหับหลานก่อน มื้อนี้เขาเข้าบ้านแล้วบักเขายิงเขาบัดอ่อน
โอ้ อืมนี่นี่มาเบิ่ง
ไปสนีมาส่งอันผักหวาน
พี่น้อง โอ้มื้อนี้เขาโอ้เขาเอามาส่งมื้อนี้ก็เอาออกมาปลูกเลย
อันโบมันก็เอาออกไป
ฝนก็รินรินอยู่นี่
อัน จากขวดเลยนะจากขวด
โอ้
ขวดเขาแบมาแล้วเขาก็เอาตองกาบกล้วยห่อมา
อืม
พอดีดินมันซุ่มๆเนาะโอ้
อืมก็แทงใส่อันนี้เลยเพราะว่าให้หากมันลงเลิกจักน้อยจังสี่
นี่ล่ะเฮาก็เอาไปปลูกไว้
อืม
เอ่อที่เฮาสิปลูก
อืม
ถ้ามันบ่เลยก็แทงลงใหม่นี่
อันเอา
แม่นบ่
เอออันเอาเอาไว้สูงจักน้อยก็ดีมันเพราะว่ามัน
ก็แม่นตัวบ่ซั้นมันสิหักเนาะ
เจ้
น่ะแง่แง่ว่าแม่มืออันอันหมูก้อนเนี่ยนี่นี่มันมันปลูกหมดก้อนนี่มันมันไอ
เอาลงเอาไว้อันเลิกโพดมันมัน มันมันหัดเอิกมัน
เออ
ให้มันมีแกแดว่าแต่บ่มีไก่มีหมามาเคี่ยเนาะ
แม่แม่นี่นี่อันน่าปลูกหมดก้อนมันลงเหลือกปวดนี่
โอ้เนี่ย
อืม อืม
โอ้นี่เอ้าอันนี้มันกำลังงอกขึ้น
อืมอืมมีหากคือกันอันมันสั่งมา
เลิกหลายก็บ่ดีแม่นบ่
ก็บ่ฮู้คือกันน่ะมันมีหากอันพ่อทำไม
นั่นเดี๋ยวหากมันมีเอานาข่อยซื้อมาแล้วข่อยเอามากาใส่ถาด
อืม
บัดทีนี้หากมันยาวแหม
หากมันยาว
หากมันยาวผักหวานหากมันยาว
หากมันยาวมันสอดเข้าไปในกระจาดบัดนี้ถอดหากออกบ่ได้หักเบิด
เออแม่แม่มันในนี้บ่ได้เขาเขาเขาต้องมีวิธี
หัวใจรักของผักหวานคือหากแก้วนี่แหละ
อืมอันเดียวเลย
หากแก้วมันต้อง อย่าให้มันดูถ้าปลูก
เอาไปจังสี่แล้วมันสูง
เออแม่นเอาไว้
ถ้าปลูก
สูงไป
สูงๆแน่ก็ได้ดอกเนาะ
อืมก็ต้อง
ถ้าบ่มีสูตรมันตายมันเลยเด้
มันสิบ่เห็นนะ
แม่นบ่มีอ่ะ
อืมแม่นอยู่เฮาสิบ่เห็น
เออแมน
หากหากแก้วว่าแต่เฮ็ดหากแก้วให้มันแทงลงเลยได้กับกาฝากเขานี่
เออ แมน
มันมันสิ
เพราะว่า
ได้กินเลย
น้ำโพ้นน้ำหยังอันแรงๆน้ำโน้นน้ำหยังมันก็ยังยังเนาะ
แม่น
อืม
น้ำพ่น
แม่นอยู่น้ำโพนแห้งๆน้ำโคกเฮาไปเก็บสมัยตะกี้ไปเก็บแต่น้ำโพนล่ะ
อืม แมน
มันเป็นพืชที่มักอยู่น้ำหมู่
โพนผักหวาน
ไฟไหม้ป่าเพิ่นยังเกิดเสยเนาะ
เออ
มันมันมักหมู่มักพวก
อืม
นี่ มื้อนี้เพิ่นน้าสั่งมาน้องสั่งมาร้อยต้นเอามาปลูก
อืม ก็มาปลูกจุ่มๆกันไว้นี่แหละโบมันมาปลูกอะไรนี่รถเนี่ยมันค่อยบ่ได้ย่างเก็บไป
ยังบ่ได้
เอาน้าก็คือว่าปลูกอันกอละสองสามต้นปลูก
ไป
นั่น
กอละจักต้น
งวดเนี่ยเอาลงสองบุญละ
อืมสองต้นสามต้นก็ปลูกไปเลยล่ะ
สอง เดี๋ยวมึงต้นพี่มันสิมีสองอยู่มีสองมีสามอยู่
ก็ลิ้นมาก
โอ้นี่เด้นี่เด้
อืม
นี่
อืม
ปลูกไว้
อืม
นี่
นี่นี่นี่โพแล้วนี่
อันนี้คือบ่ใบไม้มาปลูก
นี่มันคือแต่งวดก่อนบ่ อันนี้นี่นี่อันแดงแต่งวดก่อน
โอ้อันนี้ตั้งงวดก่อน
แถวนี้ไม้แดงไปเลยตัวนี้แม่นบ่มี
ตั้งอุ้ยหักหักหัก
หืม
แถวนี้ไม้แดงไปเลย
โอ้นั่นดี
แมนแมน
บ่มันบ่ได้เรียกไม้นะมัน
อันนี้ปลูกด้วยเมล็ดนะ
อันนี้ก็สิเกิดแล้วล่ะซ้ำนี่ก็สิใส่ได้แล้วล่ะ
แม้นใส่ได้แล้ว
อืม
ติดแล้ว
ตัวนี้บ่ติดก็บ่เป็นหยังซ้ำนี่ก็ใส่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันเกิดงวดก่อนมันสิเป็นจังซี่มันออกมาเป็นเป็นหากอยู่แต่ว่าหากคาที่แต่ว่าหางบ่ทันออกจากไหน
ซ้ำนี่ก็อุ่นใจแล้ว โอเค อืม
อืม
ข่อยแฮ่งแต่ซื้อมากาเองบักหลายตัวแต่ว่าหั้งหั้งบ่ได้ไปเอา <laughs> มันเกิดอยู่แต่ว่ารากมันยาวแล้วมันสอดตะกร้าแหม
เออ นั่นแหละนั่นแหละเขาต้องหูวิธีนำเขาเขา
เพราะเพราะแต่มันสอดตะกร้าแล้วสิเอามาปลูกรากมันออกบ่ได้บัดนี้หักเบิด
อืม เนี่ยอันเนี่ย
โอ้นี่สวนข่าอันนี้ข่าเหลืองหรือข่าขาว
อืม ข่าเหลืองนั่นแหละ
อืมนี่
มัน
อันนี้ต้นหยังมีนี่
ข่าเหลืองนี่ก็ขายดีเด้อเพราะถ้าเป็นหนาจั่งซี้เขาเจ้าสิมาเหมา
มันอัน
เขาเจ้าสิมาเหมาขุดเอาเลย
อีหยังมันมันหวานที่ประจำ
สำหรับแม่ค้าเนาะ
อีหยังในในในนี่แหละในสวนในหยังเจ็บท้องเจ็บหยังก็กินได้อยู่กันมัน
เหมาเทื่อละหมื่นเทื่อละแล้วแต่ของเราน้อยหลาย
มันเอามาไว้นะจ๊ะก็
ปลูกอิหยังก็ได้ขายเบิดเด้พี่น้องทางนี้ก็ได้
สมุนไพรอีหยังมันดอกบาน
ใบไม้ร่นมันก็บ่เกิดหญ้าเนาะ
แอนหญ้ามัน อันยามเห็ดมันออกมันก็จังซี่แหละเห็ดปวกมันก็เป็นน้ำหมูนี่เขาก็ปีปีนี้สิเอาใบหญ้าออกดีๆยามมันเห็ดออกมันจังค่อยหาง่ายจักหน่อย
ให้มันได้หาง่ายเห็นดีๆติ
อืม อืมปีกายเนี่ยมัน บ่อันนี้
มันใหญ่ไปนำซุมื้อเนาะ
แม่น มันก็ใหญ่ไปน้ำซุมื้อค่ากับค่าก็บ่ได้แต่งเนี่ย
อืม นี่ล่ะมื้อนี้มาปลูกผักหวาน มื้อหน้าสิพามาเฮ็ดหยังถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> จ้า
บ๊ายบายเอาคุณน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>
ทีหลังจังมาไหม
เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาอั่นอั่นเบิ่งวิธีของน้องพร้อม
มาเก็บเห็ด
เอ่อมาเก็บเห็ดพร้อมแล้วก็มาเบิ่งว่าน้อง
<laughs>
ที่มาเฮ็ดเนี่ยเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งค่อยได้มาเฮ็ดเนาะเดี๋ยวมื้อมื้อหน้า
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย